ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรักสนุกสนาน เชื่อบทประพันธ์ของอินทุออดเชวิน นักสถาปนิกหนุ่ม รักชีวิตโสด ตั้งใจจะแต่งงานตอนอายุ สี่สิบ แต่วันหนึ่ง เขาได้เจอสาวน้อยนักดนตรีวงออร์เคสตรา ที่หน้าตาเหมือนตุ๊กตา ทำให้เขาตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น แต่เพราะสิ่งที่เขาได้ตั้งปณิธานเอาไว้ว่า จะไม่แต่งงานก่อนอายุ สี่สิบ ทำให้เขาต้องบังคับใจตัวเองทุกครั้ง ที่เจอกับสาวสวยคนนี้ แล้วเขาจะทำได้หรือไม่ คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง บ่ายสองที่สามนาฬิกา
คือผมไปที่บ้านนะครับ เห็นบ้านล็อก
อืม
แล้ววันนี้อนิกบอกว่าจะมาที่บ้านคุณป้า ผมก็เลยคิดว่าคุณจะอยู่ที่สวนสาธารณะเนี่ย
แล้วนั่นน่ะถืออะไรมา กล่องเหมือน
เชลโลครับ
เชลโลงั้นเหรอ
พี่มนแข นี่ ผมหาเชลโลมาคืนให้คุณได้แล้วนะ
เชลโลของฉัน
ใช่ เชลโลของคุณ
ของฉันงั้นเหรอ
เอ้า ของคุณสิ ก็ผมซื้อมาให้คุณเนี่ย
แต่ความจริง เชลโลตัวเก่ง ถ้าตามความจริง คนที่ทำมันพังก็คือนายพงบ้านั่น ตอนที่เราแย่งกับเขาที่ลานจอดรถ เขากระแทกมันลงกับพื้น มันก็พังตั้งแต่ครั้งนั้นแล้ว ไม่ใช่ความผิดของเขาสักหน่อย แต่เพราะตอนนั้นที่เราโมโหเขามาก เพราะเกิดเรื่องยุ่งๆกับเรา แล้วเขาก็เข้ามามีส่วนด้วย เลยทำให้พานโกรธ โมโหเขาออกไปแบบนั้น
รับไว้เถอะหลาน
หลานน่ะยังไม่ได้เชลโลอันใหม่เลยนี่นา
อื ม ใช่ ในเมื่อชวินซื้อมาถ่ายโทษ แล้วก็ลองเปิดดูเถอะ
อืมว่าแต่ทำไมมันมีสติกเกอร์ของสายการบินเต็มไปหมดเลยล่ะลูก
อืม นั่นสิ ยังมีสติกเกอร์ของโรงแรมทั่วโลกอีกด้วยนะ
อ๋อ คือ คืองี้ครับ มันไม่ใช่ของใหม่แล้วครับ
คุณไปซื้อเชลโลเก่ามาให้ฉันเหรอคะ
<laughs> นี่ นี่ไปหาซื้อมาจากเชียงกงเลยเหรอตาชวิน
แล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า
อ้าว แล้วซื้อมาได้ยังไงกัน
เอ่อ ก็คือว่าคนที่เขาหามาให้ผมเนี่ย เขายืนยันครับ ว่าเชลโลตัวนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ แต่คือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหน แต่ตัวเชลโลสวยดีนะครับ ไม่มีร่องรอยเสียหายอะไรเลย <laughs> ผมขอโทษนะครับ ผมดูเชลโลไม่เป็นก็เลยต้องอาศัยคนอื่นเขา
อ่าแล้วชวินไปซื้อเครื่องดนตรีโดยที่ไม่มีความรู้เรื่องเครื่องดนตรีเลยเนี่ยนะลูกนะ
อืมแถมไปซื้อของเก่ามาซะด้วย
ถึงผมจะไม่รู้จักเชลโล แต่ผมก็ให้คนที่รู้จักเขาไปช่วยลองลาย ลองสาย คือแบบลองเสียงนะครับ
อ๋อก็ยังดีที่หาคนไปช่วยได้นะ
แต่ถ้าจะให้ดีน่ะ ต้องให้คนที่ใช้เขาไปลองเสียงด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่ามันจะต้องดูความถนัดมือ และก็เทียบเสียงด้วย
โอ้ยขอโทษทีครับ ผมผิดอีกแล้ว
น่าสงสารตาชวินจัง ดูสิ หน้าจ่อยลงไปถนัดตาเลย ไม่เคยเห็นตาชวินเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ถ้างั้นคราวหน้า ผมจะต้องซื้อเชลโล <laughs> ผมจะพาคุณไปด้วยดีไหม
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ตัวที่พังน่ะก็ไม่ใช่ของใหม่ การซื้อของเก่าที่ใช้แล้วมาแทนน่ะ ก็เหมาะกันแล้วละค่ะ อย่าคิดมากเลย
พูดแบบนี้เหมือนคุณกำลังทำใจยังไงอย่างนั้นเลย
อืม ว่าแต่จะใช้ได้หรือเปล่านะตัวเนี้ยน่ะ
เอาอย่างนี้นะ ถ้ามันใช้ไม่ได้ วินก็เอาไปคืน แล้วเดี๋ยวเราสามคนน่ะมาลงขันกันซื้อตัวใหม่ให้หนู
ที่สำคัญให้ชวินน่ะเป็นคนพาไปซื้อดีเปล่าล่ะหืมดีมะ
ป้าว่าหลานน่ะลองเปิดแล้วลองเสียงซะเลยดีไหม ว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้ดีไหมฮะ
ใช่ ว่าไงจ๊ะแม่คนกลางจะเอาอย่างไง หรือหรือจะไม่เอาหรือจะเอาไปคืนแล้วซื้อตัวใหม่หืม
<laughs> ไม่ต้องแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอลองเลยก็ได้
เอาเลยจ้าเอาเลย ลองดูเลย
อืม
โอ้โห สวยจังเลย เชลโลตัวนี้ทำจากไม้เชอรี่เนื้อดี ลายก็สวยเป็นมันวาว ขัดด้วยน้ำยาชักเงา เชลโลตัวนี้ดีกว่าตัวเก่าเป็นสิบเท่าเลย มันเป็นเชลโลที่สวยที่สุดในชีวิตที่เราเคยเห็นเลยนะเนี่ย เอ๊ะ ตรงนี้มีเครื่องหมายอะไรสักอย่างด้วย เฮ้ย หวังว่าคงไม่ใช่ เออ ถ้ามีลายเซ็นตรงน็อตที่ขึ้นสายด้วย ต้องใช่แน่ๆเลย คุณ นี่
อืม
คุณไปได้เชลโลตัวนี้มาจากไหนอะ
โอ้ใจเย็นๆดูทำเสียงเขาสิ นี่คุณคิดว่าผมไปขโมยใครเข้ามาหรือยังไง
งั้นได้มายังไงเนี่ยบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ้าก็ซื้อมาไง
แน่ใจนะว่าคุณไปซื้อมาน่ะ
แล้วผมจะโกหกคุณเพื่ออะไร
ฉันกำลังแปลกใจ เพราะว่าลายเซ็นที่ฉันเห็นตรงข้างหลังน่ะ มันไม่ใช่ของปลอม
ก็ใช่สิคุณ มันเป็นของแท้
แต่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่านักสีเชลโลที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยจะยอมขาย
คุยอะไรกัน ป้าสองคนน่ะงงไปหมดแล้ว
ก็เขาเอาเชลโลของนักเชลโลอันดับหนึ่งของโลกน่ะมาให้หนูนะสิคะคุณป้า
อะไรนะ
ไม่ใช่อันดับหนึ่งสักหน่อย เขาเป็นอันดับสามของโลกตามรายละเอียดที่ผมอ่านในโบรชัวร์ของงานน่ะ
โบชัวอะไรของคุณน่ะ
ก็ผมไปงานประมูลมาสิ
อ้าว วินไม่ได้ไปซื้อมาจากเชียงกงเหรอ
ถ้าถ้าซื้อจากงานประมูลจริงๆอุ้ยก็คงต้องแพงเหมือนกันนะนี่นะ
อืมคืองี้ครับ มิสเตอร์เรเขาทุ่มไปสุดตัวเลยครับ เห็นบอกว่าเจ้าของเขาจะเอาเงินที่ได้จากการประมูลเนี่ยไปให้การกุศลอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมิสเตอร์เรก็ยังบอกอีกว่า เชลโลตัวนี้เนี่ยเป็นของดีและก็หายากมากที่สุดเหมือนกัน
นิดเดียวนะ คุณบอกว่ามิสเตอร์เรงั้นเหรอ
ใช่ครับมิสเตอร์เรที่สถาบันดนตรีที่คุณไปสอบคัดเลือกนั่นแหละ
นี่คุณไปขอความช่วยเหลือจากท่านเลยงั้นเหรอ
อ้าวก็ผมไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครเนี่ย
แล้วคุณจ่ายไปเท่าไหร่น่ะกับเชลโลตัวนี้
เออก็ก็ไม่เยอะหรอก
นี่ฉันถามว่าราคาเท่าไหร่
เอาเป็นว่าผมหามาใช้ให้คุณได้ก็แล้วกันนะนะ เพื่อเป็นการขอโทษที่เมื่อวานนี้ผมทำของคุณพังไม่เป็นชิ้นดีเลย
บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าจ่ายไปเท่าไหร่อ่ะ
อืมคุณจะรู้ไปทำไมแล้วไม่เห็นจำเป็นต้องรู้เลย
ฉันจะพูดเป็นคำสุดท้ายจะบอกหรือไม่บอกคุณชวิน
เออบอกแล้วบอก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 ก็ได้บอกบอกคือมันก็นิดหน่อยเองฮะสามล้าน
สามล้าน
สามล้าน
ในคุณบอกว่าอะไรนะคุณชวิน
ก็เออผมบอกว่าผมซื้อมาในราคาสามล้านบาท
นั่นน่ะ มันซื้อรถ ซื้อบ้านได้เลยนะตาชวิน
ใช่ทำไมราคาสูงขนาดนั้นล่ะ
เอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลย
เขาไม่รับคืนหรอก
งั้นก็เอาไปขาย
ไม่เอานะผมไม่ขายนะ ผมเอามาให้คุณเพื่อชดใช้กับสิ่งที่ผมทำลงไปไง
แต่คนที่ทำพังจริงๆเนี่ยก็คือตาพงบ้านั่นเนี่ย
เฮ้ยผมต่างหากไม่ใช่เขาหรอกแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องนี้ด้วย ถ้าไม่อยากถูกผมต่อยให้ฟันหัก
อืม ทำไมต้องทำเขารุนแรงขนาดนั้น
เออแล้วคุณพงษ์อะไรเนี่ยมันใครล่ะ
ตายจริง เราไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้คุณป้าทั้งสองฟัง กลัวว่าท่านไม่สบายใจ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ลืมตัวไปเลยน่ะ มัวแต่ตกใจกับราคาที่เขาซื้อเชลโลตัวนี้มาให้
คุณพูดเองนะว่าผมเป็นคนทำเชลโลคุณพัง ตอนนี้ผมก็รับผิดชอบแล้วนี่ คุณไม่รู้หรอกว่าผมลำบากแค่ไหนกว่าจะหามันมาได้อะ ผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้รู้ไหม ผมต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากมิสเตอร์เรแล้วดูสิ พอผมได้มันมาแล้วเนี่ยคุณกลับเบี้ยวไม่ยอมรับมัน คุณทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ ผมบอกเลยนะผมไม่ยอมหรอกยังไงคุณก็ต้องรับ
แต่ว่าราคามันแพงเกินไปนะคะ
เฮ้ยไม่แพงหรอก
คุณรู้ไหม เชลโลอันที่คุณทำของฉันพังน่ะ ราคามันไม่เท่ากับหนึ่งในร้อยของคุณเลยละมั้ง ฉันรับของแพงๆแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะ
แต่คุณต้องรับ
ฉันรับไม่ได้จริงๆ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยเนี่ยที่ฉันจะต้องรับของแพงๆจากคุณ
แต่ผมมีเหตุผลมากกว่านั้นนะ
ป้าอยากรู้บอกมาว่ามีเหตุผลอะไร
ป้าก็อยากรู้เหมือนกันบอกมาเลยตาชวิน
อืม
งั้นคุณพูดมาสิ ว่ามีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องรับของแพงๆจากคุณ
อืมเหตุผลของผมก็คือ เชลโลตัวนี้นะผมไม่สามารถจะเอาไปคืนได้ เพราะมันเป็นงานประมูลการกุศลที่เขาจัดแค่ครั้งเดียวเมื่อตอนเที่ยงของวันนี้ เพื่อที่จะนำเงินที่ได้ไปช่วยเหลือคนตาบอด พอจบงานเขาก็แยกย้ายกันไปหมดแล้ว แล้วผมจะเอาของไปคืนกับใครที่ไหนล่ะ คิดดูสิ แล้วความจริงนะ ที่มันราคาสูงก็เพราะว่าทางงานการกุศลเนี่ยเขาคงอยากจะได้เงินไปช่วยเหลือคนตาบอดที่มีอยู่เยอะจริงๆทั่วโลกเลย และเจ้าของเชลโลตัวนี้ก็คงตั้งใจอยากจะให้ได้ราคาสูงเช่นกัน ไม่อย่างนั้นเขาจะสละเชลโลที่เขาหวงเพื่อช่วยเหลือคนอื่นทำไมล่ะจริงไหม ผมก็เลยให้มิสเตอร์เรเนี่ยประมูลมา ราคานี้แหละ คุณคงไม่อยากให้ผมต้องเสียน้ำใจหรอกนะ และที่สำคัญ ก็เหมือนผมได้ช่วยเหลือคนที่พิการที่เขาตาบอดด้วย
อืมก็จริงอย่างที่ตาชวินพูดนะหลาน
นั่นน่ะสิชวินน่ะตั้งใจจะช่วยเหลือคนตาบอดด้วยนะแล้วก็ตั้งใจจะซื้อมาคืนหลานเพื่อให้หลานน่ะหายโกรธด้วย
อืม รับเชียวโลจากชวินเขาเถอะนะหลานนะอย่าให้เขาเอออย่าให้เสียความตั้งใจของเขาเลยนะ
อืมนั่นน่ะสิเขาตั้งใจอยากจะทำบุญด้วยนะรับไว้เถอะ
หนูมีทางเลือกเหรอคะคุณป้า ถ้าหนูปฏิเสธก็จะกลายเป็นคนใจร้าย ทำลายความตั้งใจของคนอื่นเขาทันทีนะสิคะ
อืมงั้นก็ดีแล้ว ตาชวินก็จะไม่เสียความตั้งใจ
ว่าแต่ พอจะบอกป้าได้ไหมว่าใครเนี่ยคือคุณพงษ์
ไม่อยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลย เอายังไงดีล่ะ ถ้าคุณป้ารู้จะต้องไม่สบายใจแน่ๆเลย แล้วถ้ารู้ไปถึงหูพ่อกับแม่ที่เชียงใหม่ เราต้องแย่แน่ๆ เอาอย่างนี้ดีกว่า เออ ในเมื่อคุณซื้อเชลโลมาคืนให้ฉันแล้วเนี่ยอยากฟังฉันลองเชลโลตัวใหม่นี้ไหมคะคุณชวิน
อ๋ออย่าสิครับมา ผมช่วยออกจากกล่องนะ
อืมสองคนนี่จริงๆเลย นี่ชัดๆไม่ยอมบอกว่าใครคือนายพงอะไรนั่น แต่ยังไง ก็ต้องรู้ให้ได้ ว่าคนคนนี้ ทำอะไรกับหลานของเราเอาไว้
อย่าให้รู้เชียว ว่าทำอะไรไม่ดีกับหลานของฉัน ฉันจะเอาคืนให้เจ็บแสบเชียวในพง แต่เราอยากรู้ตอนนี้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลานของเราทั้งสองคนตั้งแต่เมื่อวานที่ชวินไปรับยายแขที่งานของท่านทูต แต่ยังมีเวลาอีกมากยังไงก็ต้องรู้ให้ได้นะ
อาวิน อาวิน
อ้าว <laughs> ทีมไปไหนมา
ผมชวนพี่อนิกไปซื้อไอศครีมครับ
อืมมาก็ดีแล้ว พวกเราอ่ะจะได้ฟังคอนเสิร์ตสดๆในสวนกันแล้วนะ
<laughs> นั่นกล่องเชโร่นี่นา แสดงว่าคุณชวินไปหามาคืนยายแขแล้ว ท่าทางยายแขจะชอบมากด้วย ถึงได้ยิ้มซะแก้มแทบปริขนาดนั้น เห็นแบบนี้เราก็ดีใจกับยายแขด้วย ความฝันของยายแขอีกไม่ไกล ถึงแม้ว่าความฝันของเราจะดับไปแล้วก็ตาม แต่ก็ขอให้เพื่อนรักของเราอ่ะ เดินตามความฝันนั้นต่อไปก็พอ ยายแขจะเปิดคอนเสิร์ตเหรอ
ใช่แล้วล่ะ อยากจะฟังไหมล่ะเพื่อน
<laughs> แน่นอน
งั้นก็นั่งลงกันได้แล้วทุกคน แล้วค่อยฟังเพลงกัน
มีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมคะ
ผมครับ ผมอะอยากฟังเพลงของแบดด็อกครับ
ใครกันน่ะ พี่ไม่เคยได้ยินชื่อเลย
อ๋อคือเขาเป็นวงดนตรีแรปเมืองนอกอะ
<laughs> ตายจริง พี่เล่นไม่เป็นหรอกจ้ะทิม พี่น่ะเล่นแต่เพลงคลาสสิกได้อย่างเดียว เพลงแบบนั้นน่ะพี่ไม่รู้จักจริงๆ
นี่ฟังนะทิม ไอ้เครื่องดนตรีแบบเนี้ยมันต้องเป็นเพลงพวกคลาสสิก ไม่ใช่เพลงแรปแบบนั้น
ผมขอโทษครับ
อย่าไปต่อว่าแกเลยค่ะ ความจริงขึ้นชื่อว่าเพลง เครื่องดนตรีอะไรก็น่าจะเล่นได้อยู่แล้ว เอาเป็นว่าคราวหน้าน่ะ พี่จะเล่นทำนองเพลงของวงนี้ให้ทิมฟังก็แล้วกันนะ <laughs> ตกลงไหม
ครับผม
งั้นคุณเป็นคนเลือกก็แล้วกันนะคะ ว่าจะฟังเพลงอะไรดี
หืมผมเหรอคือผมไม่สันทัดนะไอ้เรื่องเพลงเนี่ย
เอาเป็นเพลงที่ชอบก็ได้ค่ะ
จะดีเหรอ
บอกชื่อมาสักเพลงเถอะ
เออ เอางี้แล้วกันนะ คือเนื่องจากว่าปัญหาลิขสิทธิ์ยุคนี้มันแรงมาเล่นในสวนบ้านก็จริงอาจถูกจับได้ถ้างั้นคุณอยากเล่นเพลงอะไรก็เล่นไปเลยแล้วกันผมฟังได้หมด
จะเอาอย่างนั้นเหรอคะ งั้นก็ได้ค่ะ งั้นก็เอาเพลงนี้ก็แล้วกันนะคะ
โอ้โห เพลงนี้เพราะมาก ฟังแล้วเพลินดีจังเลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักชื่อเพลงนี้ แต่มันก็ไพเราะมากเลย คนเล่นก็เล่นได้อย่างดีเยี่ยม ทำไมเวลาพี่มนต์แขเล่นเพลง เราถึงได้เคลิ้มได้ขนาดนี้นะ มองไปรอบๆตัวไม่เห็นใครเลย มีแต่เราที่นั่งฟังอยู่คนเดียวเท่านั้น นี่คือผู้หญิงที่เราเจอได้ไม่กี่อาทิตย์ แต่จิตใจของเราที่มันเคยสงบ กลับร่ำร้องอยากจะเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้ จะทำตามใจที่เรียกร้องของตัวเองเลยชวิน ในเมื่อตัวนายเองตั้งใจเอาไว้ว่า ถ้าอายุไม่ถึงสี่สิบปี นายจะไม่แต่งงาน นี่มันเหลือเวลาอีกตั้งสิบปี กว่าจะถึงเวลาที่นายตั้งใจเอาไว้ หรือจะบอกกับเธอให้เธอรอเรา ตอนนั้นพี่มนต์แขก็น่าจะอายุสักสามสิบปีได้แล้ว หรือว่าเราจะปล่อยเธอไป ไม่คิดถึง ไม่ห่วงหา จะได้เป็นไปตามที่เราตั้งใจเอาไว้ดีนะ เฮ้ย ไม่ได้หรอก เราปล่อยผู้หญิงคนนี้ไปไม่ได้เด็ดขาด ไม่ว่ายังไงเราก็จะไม่ปล่อยเพราะ เพราะเรา เรา เรารักผู้หญิงคนนี้เข้าให้แล้วเต็มเป่า ปล่อยไปเถอะ ถ้าไม่ปล่อยเธอไป มันก็จะเสียความตั้งใจนะ ไม่อะ ยังไงก็ไม่ปล่อยไม่มีทางปล่อยเด็ดขาดเพราะฉันรักเธอได้ยินไหม เออ คือ
ได้ยินเต็มสองหูเลยแหละ
ใช
อุ้ย่
ชัดมากเลย
ตายนี่ดีใจจนอยากจะเป็นลม
เขาตะโกนสารภาพรักอนิกงั้นเหรอ เขาตั้งใจสารภาพรักต่อหน้าเรา
เฮ้ย นี่เราบอกรักอนิกงั้นเหรอ เฮ้ยไม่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 ใช่นะคนที่เราตั้งใจจะบอกรักคือพี่มนแขต่างหาก แต่เรากำลังคิดและก็ดันพูดออกมาดังซะงั้น ทุกคนต้องได้ยินกันหมดแน่เลยพี่มนแขก็ต้องได้ยินด้วย แย่แล้วสิบ้าไปแล้วเรา คนแถวนี้ต้องคิดว่าเราเป็นเกย์แน่ๆเลยที่บอกรักกับอนิก เพราะอนิกนั่งติดกับเรา พี่ ดูสิพี่มนแขเอาเชลโลเก็บใส่กล่องแล้วโถประเดือนประดาวก็ลุกขึ้นเก็บของกันหมดเลยนี่ นี่เราบ้าไปแล้วเหรอเนี่ยทำอะไรลงไปวะ
หลานเล่นได้ไพเราะมากเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะคุณป้า
นี่เป็นครั้งแรกนะที่ป้าได้ยินเสียงเพลงที่หลานเล่นน่ะ
เรากลับบ้านกันเลยดีกว่า ไปช่วยกันเก็บของเถอะ
ไป
ก็ดีครับ ทิมอ่ะหิวจะแย่อยู่แล้ว
อยากอธิบายให้คุณป้าและก็พี่มนแขฟัง แต่ไม่มีใครสนใจเราเลย ทุกคนเดินกลับไปทางบ้านคุณป้ากันหมดแล้ว แล้วทีนี้ เราควรทำไงดี
อุ๊ยดีใจที่สุดเลยอ่ะเรานึกว่าคุณชวินจะรังเกียจเราไม่ชอบเราซะอีกอุ๊ยแต่ที่ไหนได้เขากลับตะโกนให้ทุกคนได้ยินแสดงว่า กำลังอยู่ในอารมณ์โรแมนติกแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ยอยากจะละลายไปซะตรงนี้จริงๆนึกว่าเราคิดไปฝ่ายเดียวซะอีกแต่เนี่ยคุณชวินก็ชอบเราเหมือนกัน ดีใจยิ่งกว่าได้เป็นนักร้องอีกนะเนี่ย <laughs> คุณชวิน
หยุดเลยหยุดอย่าเข้ามาใกล้เนี่ย ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่เขินเหรอครับ
นี่ฟังให้ดีนะนิกสิ่งที่นายได้ยินน่ะไม่ผิดหรอก
แหมคุณชวินก็ ผมเนี่ยก็เขินเป็นเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวสิฟังให้จบก่อนได้ไหม
คุณชวินจะพูดอะไรก็พูดมาเลยครับผมพร้อมที่จะฟังแล้ว
คือนายเข้าใจผิดนะกับไอ้สิ่งที่ได้ยิน
เออยังไงเหรอครับ
ก็สิ่งที่บอกมันจริงแต่ไม่ใช่กับนายนะ ฉันรักคนอื่นไม่ใช่กับนายหรอกอันนี้
แต่คุณพูดกับผมต่อหน้าทุกคนหันหน้ามาพูดแบบนั้น
เฮ้ยเปล่าฉันพูดกับตัวเองต่างหากไม่ได้พูดกับนาย
พูดกับตัวเองในเวลาแบบนั้นน่ะเหรอครับ
เปล่านะเอาเป็นว่าฉันไม่ได้หมายถึงนายก็แล้วกัน อ้าว เฮ้ย แล้วนายจะร้องไห้ทำไมอ่ะอันนี้
ก็ ก็ผมอายคนอื่นนะสิครับที่คุณพูดต่อหน้าคนตั้งเยอะ ต่อไปเนี้ยผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะโธ่เอ้ย แย่แล้วอัปยศจริงๆเลย
เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวคือโทษทีไม่ได้หัวเราะเยาะนะแค่กำลังนึกว่า ทำไมฉันถึงทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดไปได้ขนาดนี้
นี่แน่ใจนะครับว่าไม่ได้หัวเราะเยาะผมอ่ะ
เออแน่ใจ
เออเออแล้วเออแล้ว
เออพูดมาสิพูดมาเถอะ
เออ
เพราะตั้งแต่นายอยู่บ้านฉันมาสองอาทิตย์นะนะ เรายังไม่เคยพูดอะไรกันยาวแบบนี้มาก่อนเลยจริงไหม
คือเออคือคุณคงไม่ไล่ผมออกจากบ้านจากการดูแลทีมใช่ไหมครับ
โอ้ยฉันจะทำแบบนั้นทำไม รับรองได้ไม่ทำเด็ดขาด ฉันจะให้นายดูแลทิมจนกว่าทิมจะกลับนิวยอร์กถ้านายอยากอยู่นะ
อยากอยู่สิครับผมเนี่ยถูกชะตากับทีมนะครับ
อืมฉันเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ก็ดีนะตั้งแต่นายมาอยู่นี่ก็ช่วยฉันได้เยอะเลย
ผมค่อยสบายใจหน่อย แต่ว่ายายแขจะเข้าใจยังไงเนี่ยนะสิ
ก็ ระหว่างเรามันไม่มีอะไรกันจริงๆนี่นามันก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนี่ยจริงไหม
แล้วยายแขจะว่ายังไงล่ะครับได้ยินขนาดนั้นแล้วอ่ะ
เอาเดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเอง นายไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ตอนนี้เข้าบ้านก่อนดีกว่า ป่านนี้ป้าคู่แฝดกับพี่มนแขคงคิดกันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ไปรีบเข้าบ้านก่อนดีกว่า เรายืนเคลียร์กับอนิกตั้งนาน ป่านนี้พวกป้าฝาแฝดกับแขคงจะถึงบ้านแล้ว เราจะต้องรีบอธิบายให้พี่มนแขเข้าใจ โธ่ เพื่อจะคุยดีๆได้ไม่กี่คำเอง จะมาเข้าใจผิดกับเรื่องนี้อีกแล้ว เรารักพี่มนแขเข้าแล้ว แล้วสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้แต่แรกมันก็คงทำไม่ได้แล้วด้วย แต่ไม่ว่ายังไง ตอนนี้ต้องรีบอธิบายก่อนดีกว่า เอ๊ะ มีใครมาที่บ้านอีกเนี่ย เสียงไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ มีเสียงผู้ชายด้วย
เขาเดินเข้ามาแล้ว ไม่ชอบผู้หญิงก็น่าจะบอกตั้งแต่แรก ทำไมถึงมาจูบเราตั้งแต่วันแรกที่เจอกันด้วยนะ ทำแบบนี้มันหยามกันเกินไปแล้ว ขอโทษทีนะนาย ที่เมื่อวานน่ะรีบร้อนไปหน่อย ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยน่ะ แขดันขึ้นไปข้างบนซะก่อน
ไม่เป็นไรหรอก นายเข้าใจแขนะ แขเสียของรักไปแบบนั้น คงจะไม่มีอารมณ์มาคุยอะไรกับนายหรอกจริงไหม
ขอบใจมากจ้ะ แล้วเนี่ยนายมากรุงเทพตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มาถึงเมื่อวันก่อนตอนเย็น จะมาเรื่องงานน่ะ และพอดีเกิดเรื่องเหมือนอนิกเลย
ตายจริง แล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็ไม่เป็นยังไงหรอก หน้าเขียวช้ำนิดหน่อย นี่ก็ดีขึ้นมากแล้ว
เราไม่มีกระจิตกระใจจะคุยกับนายเลย นี่เรารักภูมินายจริงเหรอเนี่ย ความรู้สึกของเราตอนนี้ รักคุณชวินเข้าเต็มเปาแล้ว เพิ่งจะรู้สึกจริงๆ ก็ตอนที่เขาอุตส่าห์ตั้งใจไปหาเชลโลมาคืนเรา แต่ทำไมนะ จู่ๆเขาก็ไปบอกรักกับอันนิกให้เราได้ยิน นี่เราอกหักแล้วใช่ไหมพี่มนแข ทำไมนะ จะมีเรื่องดีๆเกิดกับเราทั้งทีไม่ได้บ้างเหรอ ทำไมนะ ทำไม
คิดไม่ผิดจริงๆว่าจะต้องเจอคุณชวินที่นี่ เราตั้งใจจะมาหาพี่มนแขที่นี่ เพื่อที่จะคุยกับพี่มนแข ให้ช่วยคุยกับคุณชวิน หลังจากเราพาจาไปที่บ้านคุณชวิน เพื่อหาความสุขกัน และก็พากันมาที่นี่ทันที
นั่นนายภูวนัยเนี่ย เราลืมนึกไปเลยว่า นายนี่อยู่ที่บ้านของเราเมื่อคืนนี้ เรามัวแต่คิดเรื่องเชลโลของพี่มนแข ว่าจะไปหามาคืนได้ยังไง แล้วก็ทำยังไงเขาถึงจะหายโกรธเรา แต่ดูสิ พอเธอมาเจอกันหน้าในนั่น ไม่ยอมมองหน้าเราเลยสักนิดเดียว มันน่าโมโหนะ <laughs> อยากจะเอากล่องเชลโลทุ่มหัวแถมกระชากขายสักทีจริงๆเลยคราวนี้หัวจะได้แตก
หวังว่าเราคงคิดไม่ผิดนะ คนที่คุณชวินตะโกนบอกรัก นั่นก็คือเพื่อนรักของเรานั่นเองอะ ยายแขนั่นเอง แต่พอเดินเข้ามาคุณชวินก็จ้องไปที่ในในคนนั้น คนเห็นแก่ตัว ถ้าเป็นเราคงอยากจะเอากล่องเชลโร่เนี่ยทุ่มไปที่หัวแน่ๆ
ท่านผู้ฟังที่รัก บ่ายสองที่สามนาฬิกา จะบทประพันธ์ของอินทุอร ฟ้าคราม จัดทำเป็นบทละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียงกัลยาชนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม บ่ายสองที่สามนาฬิกา ในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ